อือหือพี่รู้ได้ไงว่ามันเดินมา
เอามีดไปฟัน เมื่อกี้หน้ามีดไปฟันมันเลย
มีบนพี่มีบนมีบนมีบน
นะ
เมื่อกี้เนี่ยที่พี่เห็นอ่ะ
จังหวะโคตรดีอะเมื่อกี้แบบ
มีโยกหลบเฉยเลยพี่ มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยโอ้โหอาร์คมาไม่เลยกดผิด
พี่แรก
All right, let's move out.
แรกแรกแรกผม เนี่ยเนี่ยแรกที่กับผมดิพี่
วิ่งไป
โดนแต่ไม่ตายพี่ พี่โอขอพี่โอขอ
โอ้โหเจ็บเจ็บโอ้ยกูเจ็บ ไม่ไม่ไม่ ไม่รู้จะเล่นปืนอะไรเนี่ย เอามาแล้วเอามาแล้ว เฮ้อ สามแยกจะเข้าบน
VThailand VThailand VThailand
Okay, let's go.
วีไทยกากเหรอ
โอ้โห ไอ้ห่า เยียบเลย
พี่มันเล่นมาโกพี่ โอ้ยูวีบัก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  โดนอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ลงมาแล้ว
ตัวกลางตัวเลย
โหลงมาแล้วดูไอ้คลิปดิมาโอ้โหไม่ใช่น้อย
ลงมาเอาสามตัว
Let's go.
ยิงไม่ทันเลยมันเยอะจัด สามตัวสี่ตัว เอาหมดเหรอ เอาหมด อุ้ย ใครวางเคมองอ่ะนะ มีเคมอย
ไปแล้วไปแล้วพี่
เฮ้ยมันอยู่ผ่านออก
บีบักบีบนบนบีบนบีบน บนเข้าบีบนเข้าบีบนเข้าบี ไป
All right, let's move out.
ไปเลยพี่
พี่อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านพี่ บ้านหนึ่งตัว
เอ้าไอ้เฮียมันอยู่นี่เหรอมองไม่เห็น
ว่าจะวิ่งเอามีดสักหน่อยเมื่อกี้แต่วิ่งไม่ทันโดนหัวก่อนก็แล้ว
มองไม่เห็นนะเมื่อกี้
All right, let's move out.
ตามมายังไงวะ
เฮ้ย
ไม่เห็นไม่เห็นพี่
โดนโดนโดนเก็บก่อนนะ มันจะปาดนะ เอ้าไอ้เหี้ยไม่ทันปาดเลยสัตว์เอ้ยมาไงวะ
อือ
ต้องให้ทีมองทีมองข้างบนเนี่ย
เกมอหมดแล้ว
เอบนพี่เอบน
มีบนมีบนมีบน สองเลยพี่
เอบนหมด
สวย
Blue team win.
รอบไหม อีกรอบไหม